ก็แบบที่ ท่านรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลรองเต่าบอกนะไอ้พวกนี้มันเปรียบเหมือนหมาขี้เลื้อน หมาขี้เลื้อนหมาจรจัด คอยเห่าคอยด่าคนแล้วก็ แย่งเอาเศษเงินก็คืองบประมาณ นะครับก็อีก3คนนะ นะครับเนี่ยนะครับก็อีก3คันก็ไอ้คดีพวกนักร้องตบทรัพย์เนี่ยตะกี้แหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือได้ โทรมาแจ้งแล้ว3คนอาจจะเอานะประมาณ3คนนะฮะ นะครับนะก็คือมากกว่า2อ่ะ ก็ยินดีประเทศชาติจะได้เจริญก้าวหน้าบางวันก็มีพวกนักร้องพวกนี้ ไอ้นักร้องส่วนที่เหลือเนี่ยก็ยังไม่ได้โดนจับนะเอาเรื่องการเมืองของเราต่อ ต่อไปส่งเสาไฟฟ้า ก็จะเลือกก้าวไกลเหมือนเดิมนะครับก็หมายความว่าคืออย่างนี้ พอศาลก็สั่งยุบพรรคเสร็จปุ๊บ นะยุบพรรคก้าวไกลเรียบร้อยแล้วเขาต้องตัดสิทธิ์ทางการเมืองคณะกรรมการบริหารพรรคทุกคนตลอดชีวิตคือเล่นการเมืองไม่ได้เลยก็จะเป็นเหมือนพิธาก็จะเป็นเหมือนธนาธร นะครับก็ต่อไปก็จะ ก็ทำอะไรไม่ได้ล่ะ ก็เป็นเหมือนธนาธรอย่างเงี้ยได้แต่พูดอย่างเดียวจะมีอำนาจทางการเมืองไม่ได้แล้วตลอดชีวิต อันนี้กฎหมายนะ พอหลังจากนั้นแล้วก็ไอ้คนพวกนี้มันจะไม่หยุดไม่หย่อนมันก็จะไปแจ้งความไปร้องที่ปปช.ปปช.เขาก็จะไปส่งศาลฎีกา นะสำหรับใครที่ลงชื่อแก้กฎหมายมาตรา110 112เนี่ยก็ประมาณ40กว่าคนก็เท่ากับว่าสสของพรรคก้าวไกลอีก44คน ก็จะโดนตัดสิทธิ์ทางการเมืองตลอดชีวิตเลยไม่สามารถมาเล่นการเมืองได้แล้ว นะครับนะอันนี้พูดภาษาชาวบ้านง่ายๆก็คือไอ้44คนเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีพวกนักร้องอาชีพ นะไปร้องปปช.พอร้องปปช.เสร็จก็ส่งศาลรัฐธรรมนูญไอ้ส่งศาลฎีกา แป๊บเดียวก็ตัดสินไม่กี่เท่าไหร่แล้วครับเรียบร้อย ก็โดนตัดสิทธิทางการเมืองตลอดชีวิตเท่ากับว่าไอ้44คนสสของพรรคก้าวไกลที่เราเห็นเนี่ยพวกคนดังๆทั้งหลายเนี่ย ก็จบไปเลยที่ลงชื่อ นะก็ต่อไปก็จะเป็นแถว3มาก็คือจบไปเลยพวกเนี้ยที่เราเห็นเนี่ยหมดแล้วเนี่ยตั้งแต่พิธาวิโรจน์อะไรพวกเนี้ยนะพวกโรมพวกอะไรพวกเนี้ยที่ไปลงชื่อนะใครก็แล้วแต่ไปลงชื่อก็จบหมด ก็จบไปเลยคราวนี้ก็ต้องไปดูว่าจะมี คนรุ่นใหม่ที่ไหนมาก็ไอติม แบงค์ไอพวกนี้ก็ไม่รู้ลงชื่อหรือเปล่าถ้าลงชื่อก็จบ เพราะฉะนั้นก็สรุปง่ายๆเดี๋ยวพี่เดย์พูดง่ายๆสั้นๆนะ หลังจากศาลรัฐธรรมนูญมีคำตัดสินเมื่อวานนี้แล้วสิ่งต่อมาก็คือจะมีนักร้องขาประจำไปยื่นร้อง กกต.ก็จะไปยื่นศาลรัฐธรรมนูญศาลรัฐธรรมนูญก็จะยุบพรรคอันนี้หนึ่งนะยุบพรรคพรรคก็แตก สองศาลรัฐธรรมนูญก็จะสั่งตัดสิทธิทางการเมือง นะตลอดชีวิตเลยนะตลอดชีวิตสำหรับคณะกรรมการบริหารพรรคพอหลังจากนั้นก็จะมีนักร้องอีกชุดหนึ่งเขาคงน่าจะแบ่งหน้าที่กันทำหรือเปล่าก็ไปร้องที่ปปช.ปปช.ก็ นะส่งศาลฎีกาศาลฎีกาก็ มีคำสั่งว่า เขาเรียกผิดจริยธรรมร้ายแรงพอผิดจริยธรรมร้ายแรงก็ตัดสิทธิทางการเมืองตลอดชีวิตก็คือจบภารกิจก็เสร็จสิ้น นะส่วนสสที่อยู่ในพรรคก้าวไกลก็ต้อง กลายเป็นผีหัวขาดไม่มีพรรค ดังนั้นพลพรรคของพรรคก้าวไกลก็ต้องไปตั้งพรรคการเมืองรอไว้ผมเชื่อเขารอไปแล้วก็จะเอาสสพวกนี้เอาไปอยู่ในพรรคการเมืองพรรคใหม่ แล้วก็ต้องไปหา เขาเรียกอะไร หาหัวหน้าพรรคใหม่ซึ่งไม่ใช่คนดังๆที่เราเห็นเนี่ยพวกนี้ก็หมดสภาพหมด นะทำใจได้เลยก็เปลี่ยนไปเป็นเหมือนกับคุณธนาธร ก็ต้องไปตั้งกลุ่มอะไรกลุ่มรักก้าวหน้ารักก้าวไกลชมรมอะไรก็ว่าไปก็คือหมด นะเราก็จะเห็นคนรุ่นใหม่ๆออกมานะอาจจะอายุ20กว่าปีมาเป็นหัวหน้าพรรคมาอะไรก็ไปว่ากันใหม่ นะครับพอรอ4 ปีก็เลือกตั้งตอนนั้นน่าจะกลับมา300เสียงหรือเปล่าก็ไม่รู้ตอนนั้นก็ นะครับนี่คือสถานการณ์นะครับพี่น้องครับชัดเจนนะ เพราะนั้นอย่าไปสนใจนะครับว่าใครจะมายุบพรรคใครจะตัดสิทธิ์อะไรต่างๆเนี่ยผมว่าเอาเวลาเนี่ย ไปเตรียมตัวตั้งพรรคใหม่แล้วหาเสียงกันต่อไปนะดีกว่าครับเพราะอะไรเราไม่สามารถที่จะไปควบคุมกกต.ได้ไม่สามารถที่จะไปควบคุมปปช.ศาลรัฐธรรมนูญศาลฎีกาได้มันเป็นอะไรที่มันอยู่นอกเหนือการควบคุมเสียเวลา ไม่สนใจเลยถ้าเป็นผมผมปล่อยไปแล้วใครจะยุบพรรคใครจะตัดสิทธิ์ก็ไปเลยเราก็เตรียมคนรุ่นใหม่มา ก็อย่างที่คุณวิโรจน์บอกนะพรรคก้าวไกลมันไม่ใช่เรื่องของตัวบุคคล มันไม่ใช่เรื่องของพรรคมันเป็นเรื่องของอุดมการณ์คำว่าอุดมการณ์เนี่ยมันจับต้องไม่ได้แต่มันเป็นนามธรรมมันเป็นอะไร คือตราบใดที่ยังมีอุดมการณ์อยู่เนี่ยก้าวไกลเนี่ยจะเปลี่ยนชื่อยังไงเปลี่ยนชื่อพรรคเปลี่ยนชื่อคนเปลี่ยนคนคือเปลี่ยนคนเปลี่ยนพรรคแต่อุดมการณ์เหมือนเดิมก็ไปได้เพราะว่าพรรคก้าวไกลเนี่ย อาจจะไม่ใช่พรรคเก่ง นะไม่ใช่พรรคเก่งกาจอะไรแต่เป็นพรรคที่มีอุดมการณ์อย่างที่คุณวิโรจน์ คือถ้าตราบใดยังมีอุดมการณ์อยู่นะพี่น้องครับ4 ปีข้างหน้าพี่น้องที่ฟังรายการผมจะเลือกก้าวไกล จะเลือกไหมล่ะ นะพิธาก็คงจะไม่มีโอกาส ได้เป็นนายกหรอกครับถ้าดูสถานการณ์เนี้ย นะ ไม่มีโอกาสได้เป็นนายกหรอก เป็นสสก็คงจะได้ไม่กี่วันนะเดี๋ยวเขาก็ยื่นยุบเยิบอะไรก็จบแล้วตัดสิทธิ์ก็จบเกมไม่มีโอกาส ถ้าสถานการณ์แบบนี้โอกาสได้เป็นนายกน้อยมากครับ นะจะเลือกไหมครับ นะครับ ส่งเสาไฟยังเลือกเลยครับ รักไม่เคยเปลี่ยนแปลง รักไม่เคยเปลี่ยนแปลงต้องฟังเพลงใครติ๊กชิโร่วันก่อนผมไปเจอติ๊กชิโร่มา เขาออกเพลงใหม่ชื่อเพลงส้นตีน เพลงส้นตีนเขาออกมาผมไม่รู้ว่าเขาออกเพลงนี้มามอบไปใครก็ไม่รู้นะครับ นะครับ เลือก 1000% ครับเลือกแน่นอนนะครับ นะก็ขอบพระคุณทุกท่านนะ ผมเองก็เป็นคนที่เลือกก้าวไกล ผมไม่ได้เลือกตัวบุคคลนะเลือกอุดมการณ์ของพรรค ผมชอบตรงก้าวไกลที่เขาบอกว่าอะไร พรรคเราจะเปลี่ยนโครงสร้างประเทศโอ้โหโคตรชอบคำเนี่ยฟังแล้วแม่งเท่ โดยเฉพาะปฏิรูปตำรวจอยากให้ปฏิรูปตำรวจอยากให้แม่งมีเรื่องวิ่งเต้น อยากให้มีเรื่องวิ่งเต้นซื้อขายตำแหน่งอย่าให้แม่งมีส่วยอย่าให้มันอะไรพวกเนี้ยอยากให้ตำรวจทุกคนสามารถเติบโตตาม อาวุโสเหมือนกับผู้พิพากษาเหมือนกับอัยการ นะเป็นไปตามอาวุโสตามรุ่นไม่ใช่แบบเอารุ่นลูกมาเป็นเจ้านายรุ่นพ่อรุ่นพี่ อะไรเงี้ยแม่งมีตั๋วช้างตั๋วม้าตั๋วแมวนะต้องใช้เงินใช้ทองในการวิ่งเต้นผมอยากให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยเปลี่ยนไป คือแก้กฎหมายแล้วเนี่ยห้ามนักการเมืองไปเข้าไปยุ่งไปเกี่ยวไปเสือกไปอะไรต่างๆเนี่ยผมชอบก้าวไกลตรงที่ว่ามีอุดมการณ์ ส่วนเรื่องการยกเลิกการเกณฑ์ทหารถ้ามันทำให้ประเทศชาติได้ประโยชน์ นะอันนี้ผมไปเห็นด้วยแต่ก็อย่างว่าก็ต้องฟังทางทหารเขาดูว่ามันจะยกเลิกทันทีได้ไหมหรือค่อยเป็นค่อยไปแล้วก็พวกนายพลทั้งหลายเนี่ยโดยเฉพาะกองทัพเนี่ยเยอะแยะ มันจะมีทำไมเปลืองเงินเปลืองภาษี เป็นประเทศที่มีนายพลมากจะมีทำไมมันไม่ได้ทำอะไรเลยนี่ก็นายพลนายพลตำรวจก็นายพลเยอะผมมองว่ามันเยอะไปนายพลเนี่ย ผมดูเนี่ยดูข่าวต่างประเทศดูหนังต่างประเทศมันไม่ค่อยมีนะนายพลประเทศเราไม่รู้แม่งจะมีทำหาอะไร ประเทศชาติได้ประโยชน์อะไรกับพวกนายพล บางคนแม่งก็เอาความเป็นนายพลไปตบทรัพย์บ้าง ไปเป็นมาเฟียบ้างอะไรเนี่ยสำหรับบางคนนะแต่ผมก็ไม่ได้บอกว่าแม่งเป็นใครจริงไหมครับพี่น้อง บางคนบอกเป็นนายพลไว้ตีกอล์ฟฟรีอ๋อ นะครับ เจ้าครับ นะครับ ก็วันนี้เรื่องนี้ก็เรื่องใหญ่ที่เราจะมาพูดคุยกัน ก็คือพูดง่ายๆพรรคก้าวไกลพิธาทำแบบนี้ไม่ได้ไปรณรงค์หาเสียงไปทำโพลไปสนับสนุนเด็ก นะไปเสนอร่างกฎหมายอะไรพวกนี้ เนี่ยทำไปเนี่ยคนก็จะมาเกลียดสถาบันหรือเปล่ามันเป็นการกัดเซาะเหมือนชายฝั่ง นะเวลาชายฝั่งก็ต้องทำเขื่อนไง ทำเขื่อนไหมมาตรา112ก็เปรียบเหมือนเขื่อนนะผมคิดว่านะจุกรูผมคิดว่างั้นอ่ะแล้วเวลาน้ำมันซัดมาเนี่ยมันเจอเขื่อนเนี่ยฝั่งก็ไม่พัง เนี่ยผมคิดเอาเองนะถ้าคิดผิดก็อย่ามาจำคุกกูเลยนะ ครับก็ว่าก็มีศาลรัฐธรรมนูญก็เหมือนกับมีเขื่อน นะเอามากั้นไว้นะ ศาลตัดสินแล้วนะคุณอย่าไปกัดเซาะ อย่าไปกัดเซาะอย่าไปคิดจะแก้ไขอะไรมาตรา112ถ้าคุณจะแก้คุณก็ต้องไปกระบวนการตามที่กฎหมายบัญญัติ นะก็คือไปเข้าสภาอะไรอย่างนั้น เขาบอกว่าไปกัดเซาะนะพอกัดเซาะมากๆเข้ามาเนี่ยสถาบันจะอยู่ไม่ได้ อะไรทำนองนั้นเท่าที่ผมฟังเนี่ยฟังแล้วแปลนะเพราะว่าใช้ภาษามันโบราณหรือเปล่ากัดเซาะ นะกัดเซาะตลิ่งพังหรืออะไรก็ไม่รู้เราก็ไม่รู้อะไรเนี่ยประมาณนี้แหละ จุกรูนะพูดมากก็ไม่ได้ เดี๋ยวติดคุก ว่ากันไป ก็ศาลรัฐธรรมนูญอาจจะเปรียบเสมือนเขื่อนที่จะเป็นคำตัดสินที่จะป้องกันสถาบันให้อยู่กับประเทศไทยต่อไปหรือไม่อย่างไรอันนี้เราก็ไม่รู้นะครับ นะโดยหลักแล้วกฎหมายทุกฉบับเนี่ยมันแก้ไขได้ นะครับมันแก้ไขได้แต่ว่ามาตรา112เนี่ยมัน ดูแล้วมันแก้ยาก ถ้าใครคิดจะแก้มันก็ต้องเป็นมีอันเป็นไปก็เหมือนพรรคก้าวไกลเนี่ย นะ มีนโยบายเยอะแยะ 200-300 นโยบายดันไปมีเรื่องเกี่ยวกับเรื่องการแก้ไขไอ้พวก มาตรา112เข้าไปนะมันก็ลำบากมันกลายเป็นกฎหมายที่แก้ไม่ได้ เพราะว่ามันจะเป็นการ ทำให้สถาบันไม่มีเขื่อน นะแบบเหมือนน้ำมา กระทบชายฝั่งแล้วมันจะโดนกัดเซาะถ้าไม่มีมาตรา112คนก็จะวิพากษ์วิจารณ์สถาบันกัน นะในทางเสียหายอะไรทำนองนั้นน่ะ กัดเซาะนะ นะผมก็เพิ่งได้ยินนี่แหละก็เป็นคำใหม่นะตั้งแต่เรียนกฎหมายมาเป็นทนายมา3 ปีนี้ปีที่39แล้ว นะจริงๆเนี่ยผมเกษียณแล้ว60แล้ว ก็ไม่อยากไปกัดเซาะอะไรต่างๆนะเราก็ไม่รู้มันกัดเซาะเหมือนใช้อะไรต่างๆ